ทำไมบุตรนอกสมรสถึงมีสิทธิ์ได้รับมรดก เพื่อนน่าจะเคยได้ยินคำว่าบุตรนอกสมรสกันมาบ้างแล้วนะครับคำว่าบุตรนอกสมรสหรือเรียกว่าบุตรนอกกฎหมายนั้นครับในทางกฎหมายมันหมายถึงบุตรที่เกิดขึ้นมาจากพ่อแม่ที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองครับและบุตรนอกสมรสจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกจากพ่อหรือแม่ของตัวเองได้บ้างไหมเนี่ยถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งพ่อหรือแม่ได้เสียชีวิตลงไปผมขอพูดภาษาชาวบ้านแบบเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะครับ ขออธิบายฝั่งของแม่ก่อนเด็กที่เกิดมาทุกคนนะครับถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของแม่เสมอครับไม่ว่าแม่จะได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อหรือไม่ก็ตามดังนั้นหากแม่เสียชีวิตไปลูกที่เกิดมาครับย่อมมีสิทธิ์ได้รับมรดกจากแม่อยู่แล้ว ส่วนฝั่งของพ่อครับเด็กที่เกิดมาทุกคนเนี่ยถ้าพ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของพ่อเท่านั้นครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่ของเราเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยมีแต่พ่อเท่านั้นที่มีทรัพย์สินมรดกอ่ะเราในฐานะที่เป็นลูกอ่ะก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกใดๆเลยนะสิ หากว่าวันใดวันหนึ่งพ่อเสียชีวิตไป ในทางกฎหมายมรดกครับเขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับมันมีข้อยกเว้นอยู่ว่าบุตรนอกสมรสนั้นครับ มีสิทธิ์ได้รับมรดกจากพ่อได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่งนะครับพ่อกับแม่ได้จดทะเบียนสมรสกันในภายหลัง สอง พ่อได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตร สามครับศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร และมันยังมีกรณีหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นการรับรองโดยพฤตินัยที่หลายๆคนทำกันเช่น พ่อได้มีการอุปการะเลี้ยงดูส่งเสียให้การศึกษา หรือว่าให้ใช้นามสกุลเนี่ยอย่างนี้ก็ถือเป็นการรับรองโดยพฤตินัยแล้วครับ ดังนั้นเด็กก็จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรมของพ่อได้นั่นเอง ทีนี้เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมบุตรนอกสมรสถึงมีสิทธิ์ได้รับมรดก แม้ว่ากฎหมายจะไม่ได้บังคับให้พ่อกับแม่จะต้องจดทะเบียนสมรสกันในทางศีลธรรมครับกฎหมายเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งลูกแต่อย่างใดครับลูกที่เกิดมาจึงมีสิทธิ์ได้รับมรดกตามที่ผมได้พูดไปนั่นเองถ้าเพื่อนๆอยากเก่งกฎหมายโดยที่ไม่ต้องเรียนกฎหมายขอให้ติดตามคลิปต่อไปครับ get กฎหมายในสามนาทีกับทนายติครับ